สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับคอนเทนต์นี้สำหรับคนที่สนใจจะเป็นผู้นำนะอยากเป็นผู้จัดการอยากเป็นผู้บริหารฝ่ายขายเนี่ยลองเช็คดูครับว่าคุณมีคุณสมบัติเหล่านี้หรือไม่นะแล้วก็ความสามารถที่จำเป็นเลยนะครับถึงจะเป็นแล้วประสบความสำเร็จได้สำหรับเจ้าของบริษัทเนี่ยก็ควรฟังเพราะว่าคุณจะได้มีการคัดเลือกคนที่จะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมมองว่าผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ยอยากให้ข้ามเรื่องทักษะความเป็นผู้นำอะไรอย่างนี้ไปก่อน จะต้องเป็นนักรบจะต้องไปอยู่ด่านหน้าไอ้พวกนี้เอาไว้ก่อนนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าต้องมีทักษะการขายที่เก่งมากนะครับมีประสบการณ์ที่ใช้คำว่าหาตัวจับยากนี่ศัพท์แบบ หนังสือการ์ตูนนักสู้เลยหาตัวจับยากต้องเก่งแบบหาตัวจับยาก มีประสบการณ์นะครับในการปิดดีลตามวงการของคุณจะดีมากนะครับหรือถ้าเป็นดีลใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดนะถ้าในแง่ของทักษะและความสามารถนะครับผมจะเอาเรื่องทักษะความสามารถก่อนเสมอเพราะว่า มันเปรียบได้กับถ้าเกิดยุคนี้กีฬาฟุตบอลเนี่ยสังเกตไหม โค้ชทีมดังๆเนี่ยจะเป็นนักบอลมาก่อนแทบทั้งนั้นนะครับ ระดับโลกก็มีครับซีดานเป๊ปกวาดิโอล่านะครับคาร์โลอันเชลติอันนี้ก็เป็นนักบอลระดับโลกมาก่อนนะหรือว่า เหล่าบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์เนี่ยที่แบบเกษียณไปแล้วอ่ะก็มาเป็นโค้ชเยอะแยะรุดฟานิสเตอรอยนะครับหรือว่าอันเดรียปีโลอย่างเงี้ยโหนะถ้าใครรู้จักขนาดนี้ต้องเป็นแฟนบอลแน่นอนนะคือต้องบอกว่า มันจะได้รับการเคารพนับถือและสามารถที่จะลงไปเล่นนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ของตัวเองในการเป็นคนที่มีความสามารถตามตำแหน่งนั้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเอามาใช้กับเนื้องานได้นั่นเองนะครับอันนั้นมันฟุตบอลเนาะแต่อันเนี้ยมันคือการขายอ่ะดังนั้นผู้จัดการฝ่ายขายที่ไม่มีทักษะการขายหรือว่ามาจากตำแหน่งอื่นนะครับแล้วจู่ๆแบบถูกจับมาเป็นเนี่ยโอกาสล้มเหลวสูงนะ ผมพูดเลย หรือแม้กระทั่งการไปตั้งบริษัทอ่ะแล้วตัวคุณแบบอาจจะไม่มี skill ขายเลยอ่ะคุณมีการรอดได้แค่ไม่กี่อย่างนะครับคือของคุณต้องเจ๋งจริงหรือว่าคุณต้องมีความสามารถที่สูงแบบสุดขั้วอย่างเงี้ยเป็นมือ specialist หรือว่าเป็น มือพระกาฬอย่างนึกถึงคนที่ไม่รู้นะเก่งไฟแนนซ์แบบสุดๆคุณอาจจะรับงานที่ปรึกษาได้อย่างเงี้ยหรือว่าคุณเป็น ช่างซ่อมรถที่เก่งมากโดยที่ปากหมาอย่างเงี้ย ลูกค้าทนกับความปากหมาได้แต่ว่าคุณต้องเจ๋งจริงนะคุณต้องซ่อมเก่งคุณต้องแบบแต่งรถอะไรดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะความสามารถนะครับจะทำให้คุณเนี่ยเอาตัวรอดได้ในการเป็นผู้จัดการนะครับเพราะว่าความสามารถด้านการขายเนี่ย ประสบการณ์หรือว่าปัญหาที่เคยผ่านมาทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถแก้ไขได้จากสิ่งที่คุณแบบสั่งสมมาทั้งชีวิตตอนที่เป็นเซลล์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ลูกกระจอกหรือว่าเซลล์ที่ผลงานงั้นๆเนี่ยผมก็บอกตรงๆนะโอกาสที่จะถูกบริษัทดึงให้เป็นผู้จัดการเนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้วถูกไหมความเป็นจริงมันก็คือว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนในเนี่ย คนเก่าคนแก่ถ้าจะถูกดึงให้เป็นผู้จัดการอ่ะคุณก็ต้องมีผลงานที่โดดเด่นนะครับเขาถึงมาเสนอคุณ แต่ทีเนี้ยในอีกมุมนึงอ่ะถ้าคุณจะไปหาสมัครงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายอ่ะ แบบว่าถ้าบริษัทเก่าเนี่ยโอเคมันอาจจะดันขึ้นไม่ไหวคุณไปหางานใหม่ ถ้าคุณสัมภาษณ์แล้วมันไม่มีผลงานด้านการขายที่มันโดดเด่นนะครับ ก็ไม่ได้งานอยู่ดีอ่ะบอกตรงนะครับยุคนี้ถ้าไม่ขายเก่งมาก่อนเนี่ยก็ต้องไปฝึกนะทำยังไงให้ขายเก่งล่ะก็ต้องฝึกจากอะไรก็ของจริงไงก็ต้องไปหาลูกค้าก็ต้องขายของก็ต้องออกสนามรบสั่งสมประสบการณ์นะครับดูคอนเทนต์ผมดูคอนเทนต์ใครหลายๆคนมันช่วยได้แต่ว่ามันไม่เท่ากับการแบบไปลงสนามรบจริงๆหรอกฉะนั้นแล้วเนี่ยทักษะการขายคือสิ่งที่โคตรจำเป็นนะครับอันนี้ฝากเลยนะว่าเป็นคุณสมบัติอันดับหนึ่งบวกกับความสามารถเลยก็ว่าได้นะครับนักขายจะต้องมีความสามารถเรื่องการขายที่ดีด้วยนะไม่ใช่แค่แบบเคยทำแต่ว่างั้นๆแบบไม่ได้มีประสบการณ์ที่โดดเด่นนะ จะดีสุดๆคือโดยเฉพาะพวก B2B Enterprise อ่ะคือเคยปิดดีลเทพโปรเจกต์ใหญ่นะครับเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมที่ตัวเองอยู่มาก่อนจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับเช่น คุณจะเป็นผู้จัดการบริษัท IT ที่เป็น B2B Enterprise มากๆอ่ะคุณก็ควรจะเป็นเซลล์ที่วิ่งวงการ IT ยักษ์ใหญ่มาก่อนเห็นไหมฮะมันจะได้เป็นเขาเรียกว่าเสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องแรกเลยครับที่จะเลือกคน ที่จะมาเป็นผู้จัดการหรือว่าตัวคุณเองถ้าอยากเป็นเนี่ยลองมองตัวเองว่าเราเจ๋งหรือยังครับง่ายๆครับเซลล์ก็ดูจากตัวเลขไงดูจากผลงานดูจากตำแหน่งในบริษัทก็ได้เราติด top บ้างไหมอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณเริ่มจะเป็น top ได้เนี่ยคุณก็มีคุณสมบัตินั้นแล้วนะ เซลล์มันตรงไปตรงมาตรงนี้แหละนะครับอย่างที่2ครับคือไอ้เรื่องความเป็นผู้นำเนาะผมจะพูดหน่อยนึงนะเรื่องความเป็นผู้นำคืออะไร ความเป็นผู้นำอ่ะโอเคอาจจะแบบคุณไปออกรบด้วยความกล้าหาญนะมันก็ใช่นะครับแต่ว่านั้นมันยุคสงคราม ยุคนี้เนี่ยมันหมายความว่าคุณจะต้องเขาเรียกว่ามีความกล้าเสี่ยงใช้คำนี้นะเสี่ยงกับอะไรก็เสี่ยงกับโปรเจกต์ที่มันยากนะครับเสี่ยงกับงานหรือว่าเสี่ยงกับภารกิจนะที่มัน เป็นไปได้ยากแต่ว่าคุณมีความมั่นใจมีความสามารถพร้อมกับทีมงานอย่างเงี้ยหรือว่าการเสี่ยงที่จะมอบหมายงานให้ลูกน้องอ่ะเป็นคนทำแทนเราเนี่ยแหละครับคือการกล้าได้กล้าเสียของคนเป็นผู้นำ คุณต้องกล้าที่จะเหมือนแบบคุณมีลูกอ่ะลองนึกดูนะคุณเลี้ยงแบบไข่ในหินน่ะไม่เคยแบบขับจักรยานเลยไม่เคยนั่งรถเมล์ไม่เคยแบบอะไรวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เอาคือมึงแบบลูกคุณหนูจัดอ่ะพวกเนี้ยเวลาไปเจอโลกภายนอกแม่งไม่มีความเข้มแข็งถูกไหม เลี้ยงแบบคุณหนูเกินอ่ะแต่ถ้าคุณเลี้ยงมาแบบเฮ้ยเจอความลำบากบ้างเจอความท้าทายให้แก้ปัญหาให้ฝึกหรือว่าแบบคุณให้เขาผิดพลาดได้เนี่ยคนมันผิดพลาดเนี่ยมันจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นนะครับมันก็จะเก่งแล้วก็รู้ได้ด้วยตัวเองใช่ปะทุกอย่างถ้าอยากจะเก่งมันต้องกล้าให้เด็กเสี่ยงเพราะฉะนั้นคุณต้องมีจิตใจในการมอบภารกิจนะครับให้กับคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเรานะครับต้องเป็นคนกล้าได้กล้าเสียลองนึกดูให้ย้อนกลับไปว่าสมัยคุณเป็นลูกน้องมาก่อนเนี่ยถ้าคุณมีความทรงจำกับเจ้านายที่ดีให้เอามาใช้ให้หมดเลยนะครับข้อดีของเจ้านายเรา ก็ต้องเปี่ยมไปด้วยของการให้โอกาสเรานั่นเองนะครับให้โอกาสให้อภัยถูกไหมเห็นไหมพระเดชพระคุณมาพร้อมกันนะครับความเป็นผู้นำมาจากอะไร ความกล้าเสี่ยงนะครับพระเดชพระคุณมาพร้อมกันนะครับพระเดชคือคำสั่งนะครับคำสั่งที่มันเป็นคำสั่งที่ยอดเยี่ยมนะครับ มอบภารกิจนะครับให้ความไว้วางใจต่างๆให้ทำภารกิจต่างๆนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องพระคุณก็คือการให้อภัยนะการให้โอกาสคนให้ปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะ แล้วก็สไตล์ไทยๆเนี่ยมันสามารถสร้างเรื่องของบารมีได้ง่ายๆนะก็เช่นแบบอย่างการกินข้าวอย่างเงี้ยการเลี้ยงลูกน้องการสังสรรค์การให้กำลังใจการทำ team building outing ส่งไปสัมมนาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าคุณเนี่ยเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับขอฝากอีกเรื่องนึงครับเรื่องการเป็นผู้นำเนี่ยก็คือส่วนของการที่เราเนี่ยจะต้อง ให้เรื่องของนะครับโอกาสนะความเป็นผู้นำเนี่ย คือ มันจะต้องมีในส่วนของการรับผิดชอบนะครับที่ถ้าเกิดว่าผลงานมันไม่ผ่านเนี่ยเราเองก็จะต้องรับหน้าแทนลูกน้องได้นะครับเรื่องของการที่จะต้องผลักดันนะให้ลูกน้องเราเก่งนะอาจจะต้องเป็นที่ mindset นะครับอยากจะให้ปรับว่าความเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องดูว่า mindset เราอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จขนาดไหนนั่นเองนะครับถ้าคนที่มี mindset ดีกับลูกน้องเนี่ยอยากให้ลูกน้องเป็น top sales อยากให้มีกินมีใช้มีบ้านมีรถมีครอบครัวที่ดีอย่างเงี้ยลูกน้องจะสัมผัสได้เลยครับว่าคุณเนี่ยหวังดีแล้วก็คุณเนี่ยทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อเขาอยู่นะตรงนี้มันจะทำให้ส่วนของการขายอ่ะแล้วก็การบริหารทีมอ่ะเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากๆนะครับอันนี้คืออย่างที่2นะคือเรื่องของ ตัวความเป็นผู้นำนะครับอย่างที่3ก็คือทักษะการสื่อสารนะอันนี้ผมก็สั้นๆถ้าคุณเป็นเซลล์มาอยู่แล้วอ่ะคุณจะมาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายอ่ะคุณรู้ดีว่าคุยกับลูกค้ายังไงให้มันเป็น feel ที่ดีนะครับมันก็ต้องใช้การสื่อสารที่มีความเป็นกันเอง มีความเป็นกันเองมีความเป็นเข้าถึงง่ายชัดเจนสื่อสารไวสื่อสารคล่องแคล่วสื่อสารเคลียร์เอาเป็นว่าเรื่องนี้คือถ้าคุณปฏิบัติกับลูกค้ายังไงอ่ะคุณก็ปฏิบัติกับลูกน้องแบบนั้นนะครับด้วยความจริงใจด้วยความสุภาพรวดเร็วและกันเองจำไว้นะฮะเป็นหัวหน้าคนน่ะยิ่งกันเองลูกน้องเข้าถึงเราได้แล้วเขาจะรู้สึกไว้วางใจเราเราจะได้ใจลูกน้องคำนี้นะครับเพราะงั้นการสื่อสารเนี่ยผมว่านักขายเนี่ยไม่น่ามีประเด็นกันเท่าไหร่นะโดยเฉพาะคนที่มีประสบการณ์แล้วนะครับต่อมาอย่างที่4ครับเป็นทักษะในเรื่องของการวางแผนด้านการขายเชิงกลยุทธ์แล้วนะครับ ข่าวดีคือไอ้คำว่ากลยุทธ์เชิงด้านการขายเนี่ยฟังดูยากมากแต่สำหรับเซลล์ด้วยกันนะครับง่ายมากๆเลยมันก็คือทักษะตอนคุณเป็นเซลล์นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองคนเดียวคุณต้องไปช่วยลูกทีมเรานั่นเองนะครับกลยุทธ์การขายมีอะไรบ้างนะก็การขายเพิ่มนะครับการหาโอกาสขายใหม่การทำเรื่อง up selling cross selling ทำ account planning อย่างเงี้ยวางแผนเรื่อง account วางแผนเรื่องลูกค้าวางแผนเรื่องแผนการเรื่อง action อะไรต่างๆนะครับ report พวกนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย action plan หรือว่า sales strategy ของการขายอ่ะก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมาล้วนๆเลยเพียงแต่ว่า ตอนคุณเป็นหัวหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ อย่างเช่นอำนาจการต่อรองเจรจานะครับ การที่สามารถระงับหรือว่าเสนอแนะ หรือให้ลูกน้องแก้ไขข้อเสนอได้นะในส่วนของอย่างเช่น quotation อย่างเงี้ย proposal คุณก็จะมีอำนาจตรงนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับทำให้กลยุทธ์การขายเนี่ยมันสามารถปรับปรุงได้กับนักขายแต่ละคนได้นั่นเองนะเพราะว่าเราจะสร้างกลยุทธ์ไปเนี่ยเพื่อให้นักขายลูกน้องเราเอาไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของทักษะการจัดการกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยก็ให้ดูจาก KPI ของเซลล์นะครับ แล้วก็เราเนี่ยใช้ skill การขายที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะทักษะอย่าง Account Planning นะครับหรือว่า Action Plan ให้ลูกน้องแต่ละคนทำแล้วก็ลงมือไปทำต่อนั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างที่4อย่างที่5เนาะก็คือการพัฒนาทีมนะครับ การ training การสร้างทีมและการทำทีมนะ ต้องมองว่าเราคือผู้จัดการทีมฟุตบอลเนี่ยจะต้องหานักขายที่เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรอย่างเงี้ยก็คือสไตล์ของนักขายที่เข้ากันได้นะครับ ทักษะการสื่อสารเรื่องประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะต้องคัดเลือกจากความเป็นไปได้นะครับ อย่างแรกคือประสบการณ์นะครับเรซูเม่การทักษะการทดสอบเรื่อง attitude test นะครับ performance test ต่างๆ แล้วก็การ brief ให้ฟังนะครับ brief ก็คือการบอกให้ตัวของผู้สมัครเนี่ยอย่างเราจะทำทีมใช่ไหมว่าเนื้องานมันเป็นยังไงนะครับเขามี attitude ยังไง เขาทำได้ไหม เขามีประสบการณ์ มีข้อมูลมาเสริมหรือเปล่าว่าถ้าเขาทำเนี่ยเขาจะสามารถทำได้ดีนะครับ มันก็คือการจัดการเรื่องของทีมงานนะครับ ต่อมาเนี่ยคุณจะต้องช่วยในเรื่องของการ training นั่นเองนะครับ ผู้จัดการจะต้องมีความสามารถนะ แล้วก็ยินดีที่จะทำเรื่องของการ sales training นะครับ อาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือว่า 3 เดือนครั้งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะส่งลูกน้องเนี่ยไปเรียนก็ได้นะครับ ในการให้พัฒนาขีดความสามารถในการขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของการให้คำปรึกษา feedback ต่างๆเนี่ย อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของการพัฒนาทีมขายทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาอย่างที่ 6 ก็คือการที่จะต้องรับคำสั่งนะจากผู้บริหารสูงสุด หรือว่าข้างบนเราเนี่ยหัวหน้าเราอีกทีเนี่ย เรื่องของเทรนด์การขายเรื่องของกระแสการตลาดเรื่องของอัปเดตสินค้าใหม่ๆ อย่างเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ได้รับข้อมูลเร็วที่สุดนะครับ มากกว่าลูกน้องคุณเพื่ออะไรครับ เพื่อมาแชร์ภายในทีมนะครับ เพื่อมาเล่าให้กับทีมฟัง แล้วก็ทำให้ทีมขายสามารถทำตามคำสั่งหรือตามนโยบายณขณะนั้นได้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นคุณสมบัติส่วนตัวแล้วนะอย่างที่ 7 นะคุณสมบัติส่วนตัวของ sales manager หรือว่าผู้จัดการนะครับ ก็จะเป็นเรื่องความมุ่งมั่นความอดทนนะครับ ความยืดหยุ่น ความซื่อสัตย์แล้วก็เรียนรู้ตลอดชีวิต พวกนี้อยากเป็นผู้บริหารมือทอง ก็จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ เรียนรู้ทักษะธุรกิจต่างๆ เรียนรู้เรื่องของทักษะการขายหรือว่าเรื่องของการเรียนปริญญาโทอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะครับ การขยาย connection การออกตลาดหน้างานเนี่ยเรียนรู้กับลูกค้าจริง ร่วมกับลูกน้องนะครับ ไปช่วยเขาปิดการขายด้วยทักษะความสามารถของเซลล์นะครับ ที่ตัวเองเคยทำมานั่นเองนะ ก็จะทำให้คุณสามารถผ่านงาน sales manager หรือว่า sales director ได้อย่างราบรื่นแน่นอนนะครับ คุณสมบัติพวกนี้ผมเชื่อว่าต่อให้คุณไม่มีเนี่ย คุณสามารถสร้างได้และพัฒนาได้ทุกวันครับ หาตัวเองให้เจอครับ แล้วลองก้าวสู่โลกของการเป็น sales manager ครับ พบกับคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ล้านได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ